วันนี้เราจะหมกเห็ดกันนะคะ หมกเห็ดห่อใบตองเด้อพี่น้องเด้อ แกงกะแกงแล้ว เหลือตั้งแต่หมกเห็ด ใส่น้ำปลาร้าลงไป ใส่น้ำลงไป ปลาร้าลงไปแล้ว ใส่ผงปรุงรส ปรุงรสนะเจ้า นะเจ้า คนเข้าไป หมกนี่มันบ่ได้เปลืองหยังหลาย ไม่ได้เปลืองอะไรมากนะคะ หมกนี้นะคะ ไม่ต้องใส่ปูใส่ปลานะคะ หมกเห็ดก็ใส่แต่เห็ด ผักแล้วก็ไม่ต้องเยอะ มีเท่าไหร่ก็ใส่เท่านั้น ใส่นางตู่ด้วยค่ะ อยากให้ดีก็ใส่ข้าวคั่วไปหน่อย ใส่รสดีนิดหน่อย อร่อยแน่จังเลย นี่หน้าตาน่ากินบ่ แตะชิมก่อนนะคะ ใส่รสดีนิดๆ อีกหน่อยๆ อย่าให้เค็มมาก มันสิบ่แซ่บ นี่ไม่ใช่ยำนะคะ โอเคค่ะ เหยาะน้ำปลานิดๆ ใบตองลงมา เอาอย่างใหญ่เลยนะ ใบตองนี่นะคะ นี่ เอาอันใหญ่ก่อน ใช้ใบตองเยอะทีเดียวเชียว เฮ็ดเป็นหมกเดียวได้ค่ะ เอาไปปิ้ง หอมๆ อร่อยอร่อย ปิ้งเห็ดยักษ์ ไม่ใช่อย่างอื่นยักษ์นะ ที่ยักษ์นี่คือใบตอง นี่ เห็นบ่พี่น้อง นี่เขาเรียกว่าปิ้งเห็ดยักษ์แม่ใหญ่ปั่งนะจ๊ะ เดี๋ยว นี่ค่ะ แล้วเราก็จะมาตรงนี้ มาที่ตรงไฟมี ตั้งไปเลยคุณพี่ เนี่ย เรียบร้อยไหมคะ ตั้งเตาไฟ ให้สว่างสว่าง นี่จ้า นี่คือหมกเห็ดเด้อจ้า ไม่ใช่อย่างอื่นนะคะ เดี๋ยวเราก็รอมันให้มันสุกนะคะ เนี่ย ย่างเตาถ่านค่ะ นี่ชั่วโมงหนึ่งนะคะ เรามาดูกัน เนี่ย เสร็จแล้วยกลงมา ใบตองออกนะ แล้วก็เททันไร ห่อหมกเห็ดนี้มันปะไร รีบเทลงไปดูสิว่าสุกบ่เอ่ย โอ้ น่ากินจัง นี่ น่ากินจังเลยนะหมกเห็ด อร่อยนะคะ ไม่ใช่อย่างอื่น เห็ดล้วนๆ อร่อยค่ะ มาเด้อพี่น้องกินข้าวกับหมกเห็ด หมกแบบปิ้งเอา คันผู้ใดชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แม่ปั่งเด้อจ้า หมกเห็ดขอนบักม่วงเด้อจ้าเด้อ หมกเห็ดขอนบ้านเรา